ฟังเรื่องสั้นเพื่อนแม่กันนะคะ นั่นไมค์หรือเปล่า หัวคิ้วของสาวใหญ่วัย 38 ปี ชิดเข้าหากันด้วยความสงสัย ดาวรินหันมาถามการดาเมื่อเหลือบไปเห็นหนุ่มหล่อรูปร่างสูงใหญ่ สายฝรั่ง ซึ่งเป็นลูกชายของการดา เขาขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดที่โรงจอดรถในบ้าน อะไรกัน นี่เธอจำหลานไม่ได้หรือไง นี่แหละ เจ้าไม้ ลูกชายฉันเอง การดากล่าว โห โตเร็วมากเลย ดาวรินนึกย้อนไปเมื่อ5 ปีก่อน ตอนนั้นไม้ยังไม่สูงใหญ่ขนาดนี้ แต่ด้วยพันธุกรรมของบิดา ซึ่งเป็นฝรั่งชาวอเมริกัน จึงทำให้ไม้แลดูสูงใหญ่สะดุดตาอย่างที่เห็น ไม้ลูกจำได้ไหมนี่ใคร การดาร้องเรียกลูกชายที่กำลังเดินตรงเข้ามาใกล้ๆเธอ จำได้สิครับ สวัสดีครับน้าดาว ชายหนุ่มเข้ามายกมือไหว้ ก่อนจะทรุดร่างลงนั่งใกล้กับนางการดา ผู้เป็นมารดาของเขา ไม้ไม่เคยลืมเพื่อนของแม่คนนี้เลย จะเพราะอะไรเสียล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าดาวรินเป็นผู้หญิงที่มีความสวยสะดุดตาเหลือเกิน ใบหน้าของหล่อนคมสวย ผมดำขลับ ตาคม ผิวพรรณขาวผ่องสะอาดสะอ้าน และที่สำคัญก็คือ ภูเขากองโต ที่ทำให้หนุ่มน้อยอย่างไม้ใจเต้นแรงระทึกทุกครั้งที่ได้เจอหน้า นึกว่าจะจำน้าดาวไม่ได้เสียอีก นางการดากล่าวกับลูกชาย จำได้สิครับ ไม้มองหน้าสาวใหญ่เพื่อนมารดา รอยหยักที่มุมปากขยับยกขึ้น เป็นรอยยิ้มหวาน สาเหตุที่ไม้ต้องเรียกเพื่อนแม่ว่าน้า ก็เพราะว่าหล่อนเป็นเพื่อนรุ่นน้องของการดา ดาวรินนั้นอายุอ่อนกว่าการดา3 ปี เหนื่อยไหมจ้าลูก รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่จะเอาน้ำเย็นๆมาให้จ้ะ นางการดามองร่างอาบเหงื่อของลูกชาย เพราะว่าไม้เพิ่งจะกลับจากเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆ ที่สนามหน้าเทศบาล ร่างกายจึงโชกชุ่มไปด้วยเหงื่อ อาบพราวไปทั่วเรือนร่าง ริ้วลายกล้ามเนื้อของหนุ่มฉกรรจ์น่ามองยิ่งนัก ดาวรินมองเห็นสรีระของไม้ชัดเจนเต็มตา ก็เพราะว่าเขาถอดเสื้อยืดพาดบ่าเอาไว้ ทั้งตัวก็เหลือแค่กางเกงบอลผ้าร่มขาสั้นที่ปิดกายเอาไว้แค่นั้น ไม่ได้เจอกันนานนะจ๊ะ โตขึ้นเป็นกองเลย ดาวรินยังคงตะลึงมองลูกชายของเพื่อนรัก ก็ใครจะคิดล่ะว่าเด็กตัวเล็กๆที่หล่อนเคยเห็นเมื่อหลายปีก่อน วันนี้จะเติบโตเป็นชายหนุ่มสุดหล่อเหลา ออร่าเจิดจรัสไม่แพ้ดาราเลย ดาวรินรู้ว่าไม้ได้ความหล่อเหลาจากบิดามาอย่างไม่ผิดเพี้ยน หล่อนยังจดจำวิลเลียมซึ่งเป็นพ่อของไม้ได้ไม่เคยลืม ดาวรินยอมรับว่าเคยอิจฉาการดาที่หล่อนได้สามีเป็นฝรั่งชาวอเมริกันสุดหล่อเหลาที่เพื่อนๆแอบมองอย่างนึกอิจฉา ไม้จ๊ะ ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ ดาวรินอยากรู้ 18 ปีครับ ย่างจะ 19 แล้วครับนะดาว ชายหนุ่มตอบพลางคว้าเสื้อยืดที่พาดบ่ามาเช็ดเหงื่ออาบพราวอยู่ทั่วแขน ดาวรินเผลอมองแผงอกแกร่งที่เต็มไปด้วยมัดกล้าม เธอมองไปยังต้นขาแข็งแกร่งสุดเซ็กซี่ กลิ่นเหงื่อกลิ่นกายของหนุ่มฉกรรจ์ที่นั่งอยู่เหนือลมโชยมากระทบจมูกของดาวรินเป็นระยะระยะ ทำเอาหัวใจของเธอเต้นแรง นอกจากเล่นฟุตบอลแล้วยังเล่นกล้ามด้วยเหรอจ๊ะ สาวใหญ่เพื่อนมารดาชวนคุย ขณะสายตายังแสดงความสนใจในตัวชายหนุ่มไม่คลาย ครับนะดาว ใกล้กับสนามบอลมีโรงยิมครับ เสร็จจากเล่นบอลผมก็แวะเล่นเวททุกวันเลยครับ เสียงฝีเท้าของการดาดังใกล้เข้ามาทุกที อึดใจสั้นๆต่อมา เจ้าของบ้านก็มาถึงพร้อมกับแก้วน้ำเย็นในถาดโลหะสีเงินสำหรับลูกชาย ส่วนอีกแก้วเป็นน้ำมะเขือเทศสำหรับดาว รินเพื่อนรัก น้ำจ้ะลูก แก้วนี้ของน้าดาว หรือลูกจะเอาน้ำมะเขือเทศด้วยไหมจ๊ะ การดาถามลูกชาย ไม่ครับ น้ำมะเขือเทศ รสชาติมันแปลกๆ เค็มๆ ขื่นๆ เลี่ยนๆ ยังไงไม่รู้ครับ ไม้ส่ายหน้า แต่น้ำมะเขือเทศมีประโยชน์มากนะจ๊ะลูก ไม่เชื่อก็ดูน้าดาวสิ ผิวสวยกว่าสาวๆอีก นี่ขนาดวัยใกล้จะ40แล้วนะ การดากล่าวกับลูกชาย แต่สายตาหันไปชมเพื่อนรักที่นั่งอยู่ข้างๆ ผิวพรรณของดาวรินช่างเปล่งปลั่งสะดุดตาเสียเหลือเกิน แหมดา เธอก็ชมกันเกินไป ดาวรินกล่าวแต่ก็อดปลื้มไม่ได้ หล่อนชินเสียแล้วกับคำชมเรื่องผิวพรรณ คุณแม่ไม่ได้พูดเกินความจริงหรอกครับนะ น้าดาวยังสาวยังสวยอยู่เลย ไมเคิลกล่าวอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองภูเขาอวบเต่ง ขนาดผิวพรรณภายนอกของน้าดาวยังขาวเปล่งปลั่งถึงขนาดนี้ น้าดาวจะค้างกับเราคืนหนึ่งจ้ะลูก การดาบอกลูกชาย จริงเหรอครับ ชายหนุ่มดีใจจนออกนอกหน้า ปากตอบมารดา แต่สายตาก็ยังไม่ละจากน้าดาว หารู้ไม่ว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามแรงกระตุ้นของวัยหนุ่มฉกรรจ์ที่เริ่มให้ความสนใจเรื่องฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นธรรมดาของผู้ชายที่กำลังเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ชายหนุ่มกล่าวพลางพยักหน้า ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ชายหนุ่มกล่าวพลางพยักหน้า แล้วหยัดร่างสูงใหญ่ขึ้นจากเก้าอี้ ครั้นเมื่อร่างของไม้ลับไปจากสายตา ดาวรินก็รีบเอ่ยถามการดาในทันที ดาจ๊ะ ไม้บอกกับฉันว่าเขาจะเข้าไปติวที่กรุงเทพ อยู่แถวแถวรังสิตเหรอ ใกล้กับบ้านฉันพอดีเลย แล้วไม้เขาพักที่ไหนล่ะ ดาวรินอยากรู้ อ๋อ กำลังติดต่อเรื่องที่พักอยู่พอดีน่ะ น่าจะหาหอพัก หรือไม่ก็หอรายวันแถวๆนั้นนะจ๊ะ การดากล่าว แถวนั้นใกล้บ้านฉันมากเลยนะ อันที่จริงก็ให้ไม้มาพักที่บ้านฉันก็ได้นี่นา จะดีเหรอดาว ฉันเกรงใจเธอ การดามองหน้าเพื่อนรัก รู้สึกขอบคุณที่หล่อนมีน้ำใจกับหลาน จะเกรงใจทำไมล่ะจ๊ะ เราเพื่อนกันนะดา แล้วต่อไม้อะลูกชายแก ก็หลานฉัน บ้านฉันกว้างขวาง มีหลายห้อง เธอจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองไง ขอบใจมากจ้ะดาว การดาเหลือบมองร่างสูงใหญ่ของลูกชายที่เดินเข้ามานั่งร่วมวงสนทนา ระหว่างไปติวที่กรุงเทพแม่ตัดสินใจแล้วนะว่าจะให้แกไปพักที่บ้านน้าดาว จริง เหรอครับแม่ ซุ้มเสียงดีใจ แววในดวงตาของไม้ วาบขึ้นมาทันทีเขามิอาจเก็บซ่อนอาการดีใจ ประกายสีน้ำตาลในดวงตาดูเข้มขึ้นขณะมองหน้าเพื่อนแม่สุดสวย จริงสิจ๊ะแม่จะหลอกทำไมล่ะ ดีครับ มีหรือที่ไม้จะปฏิเสธ ชายหนุ่มรู้สึกดีใจหัวใจลิงโลดพองโต เหมือนลูกโป่งที่สูบอัดลมเข้าไปจนเต็มที่ มันเป็นเหตุผลทางความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ รู้แต่เพียงว่าเหมือนกับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่มองไม่เห็นแต่รับรู้ได้รุนแรงในสายตาที่มองสบตากันกับเพื่อนของแม่ คล้ายมีแรงดึงดูดที่รับรู้กันอยู่เงียบๆระหว่างตนกับน้าดาว อยู่บ้านน้าดาวห้ามดื้อห้ามซนให้น้าดาวปวดหัวนะจ๊ะ การดาสั่งราวกับว่าลูกชายของตนเป็นเด็กน้อย สัญญาครับว่าผมจะไม่ดื้อ ผมจะเป็นเด็กดีไม่เกเร จะเป็นลูกแมวน้อยๆให้น้าดาวลูบคางเล่นจนเพลินเลยครับจะช่วยน้าดาวทำงานบ้านบีบนวดให้น้าดาวด้วยครับ น้ำเสียงสะท้านของชายหนุ่มกล่าวพลางมองหน้าเพื่อนแม่ด้วยแววตาประจบประแจงฝากเนื้อฝากตัว ดูพูดเข้าสิการดาว่าลูกชายแต่ดาวรินกลับรู้สึกตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงคำพูดที่เล่นที่จริงของหนุ่มหล่อลูกชายเพื่อนมีแววเจ้าชู้ไม่เบา ไหมจ๊ะคืนนี้แม่ฝากดูน้าดาวด้วยนะ การดาอยู่ในชุดเดรสสั้นสีครีมหวาน สำหรับออกงานกลางคืนเพราะว่าหล่อนกำลังจะไปงานเลี้ยงสมรสของเพื่อนร่วมงานที่จัดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่ง หล่อนเดินเข้ามาบอกลูกชายซึ่งกำลังนั่งเล่นเกมโทรศัพท์มือถืออยู่ในห้องรับแขก ครับไม่ต้องเป็นห่วง แล้วแม่จะกลับดึกไหมครับ ลูกชายเอ่ยถาม คงจะกลับมาถึงราวๆ4 ทุ่มจ้ะลูก ครับขับรถดีๆนะครับแม่ ไหมมองตามจนกระทั่งมารดาขับรถออกไปจากบ้านหลังจากนั้นก็หันมาหาเพื่อนของแม่ที่กำลังเดินลงบันไดมาจากห้องนอนที่อยู่ชั้น2ของบ้าน วันนี้อากาศร้อนจัง เธอกล่าวพลางเหลือบมองแสงแดดที่สาดส่องเข้ามาทางช่องของหน้าต่าง ในเวลานี้จวนเจียนจะหัวค่ำแล้ว หากแสงแดดจ้าระหว่างวันของเดือนเมษา ก็ยังฝากความร้อนแรงเอาไว้ ในอาคารที่ก่อสร้างด้วยคอนกรีตดูดความร้อน น้าดาวลงว่ายน้ำสิครับ ไม้เหลือบมองไปยังสระว่ายน้ำหลังบ้าน ที่โอบล้อมไปด้วยพุ่มลีลาวดี ส่งกลิ่นหอมกลุ่นอบอวลอยู่หลังบ้าน นึกในใจว่าคงเป็นบุญตา ถ้าจะได้เห็นน้าดาวอวดโฉมในชุดว่ายน้ำ เพราะว่าทรวดทรงองค์เอวของเพื่อนแม่คนนี้ จะอยู่ในชุดเรียบง่ายธรรมดา ก็ยังเห็นส่วนเว้าส่วนโค้ง งดงามสะดุดตา เป็นความคิดที่ไม่เลวนะจ๊ะ บังเอิญจริงๆน้าเตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วย เพื่อนแม่กล่าว เข้าทางของชายหนุ่ม ไม้แอบดีดนิ้วเสียงดังเปลาะ มองตามร่างอิ่มเอิบของดาวรินที่ก้าวเดินไปที่หน้าต่าง ทอดสายตามองระลอกน้ำสีครามใสแจ๋วในสระว่ายน้ำ ดาวรินกลับขึ้นไปบนห้องแล้ว เธอลงมาอีกครั้งด้วยชุดคลุมอาบน้ำสีขาว ซ่อนชุดว่ายน้ำทูพีซสีแดง เซ็กซี่เอาไว้ภายใน เวลาต่อมาที่สระว่ายน้ำ หลังจากถอดเสื้อคลุมว่ายน้ำพาดเอาไว้กับเตียงอาบแดด อวดเรือนร่างสะครานตา ภายใต้ชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ โห หุ่นนะดาว สุดๆเลยอะ ไหมรีบวางมือจากเกมในมือถือ นาดาวเป็นผู้หญิงที่มีสัดส่วนอวบอัดมาก และหล่อนก็เลือกชุดว่ายน้ำแบบทูพีซมาสวมใส่ ทำให้ไม้ตะลึงมองตาไม่กระพริบ น้าดาวครับ อยากได้เครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วไหม ไม้ตะโกนถาม อยากหาโอกาสใกล้ชิดเธอ ก็ดีจ้า คนที่กำลังยืนอยู่ริมสระตอบ อึดใจต่อมา ไม้ก็รินน้ำผลไม้ลงแก้ว แล้วเดินเรียบๆเคียงๆมาที่สระว่ายน้ำ ตั้งใจจะมาเสิร์ฟให้นาดาวถึงที่ ครั้นเมื่อก้าวมาสุดแนวทางเดินที่โอบล้อมไปด้วยพุ่มดอกแก้วเขียวขจี ทันใดนั้นสายตาของชายหนุ่มก็ปะทะ เข้ากันกับเรือนร่างเอิบอิ่มสุดเซ็กซี่ของเพื่อนแม่เขาอย่างจัง เขาไม่อาจละสายตาจากภาพเบื้องหน้า ในท่วงท่าที่ดารินกำลังแหงนหน้ามองฟ้า หล่อนว่ายกรรเชียงเบาๆ อยู่เหนือผิวน้ำสีคราม อันเกิดจากการสะท้อนของกระเบื้องใต้น้ำ และเห็นก้อนภูเขาอวบอิ่มนูนเหมือนกับผุดขึ้นมากลางทะเล เครื่องดื่มครับน้าดาว ไม้เดินออกมาจากพุ่มดอกแก้ว ส่งยิ้มหวานสู้สายตาน้าดาว ขอบใจจะไหม สาวใหญ่ค่อยๆแหวกว่ายเข้ามาใกล้ๆชายหนุ่ม มือเรียวเอื้อมจับราวบันไดสแตนเลส พาเรือนร่างอร่ามงดงามดุจนางพญาผุดขึ้นมาจากผิวน้ำ มองอะไรจ๊ะ เธออดไม่ได้ที่จะถาม เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเห็นสายตาของคนที่นั่งอยู่ใกล้ๆมองคนสวยครับ คนอะไรสวยไปทั้งตัวเลย ไม้ตอบพลางยกแก้วน้ำขึ้นซดเสียงดัง ดาวรินอยู่ในท่านอนหงายนั่นเอง ที่ทำให้มองเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งชัดเจน ไม้เผลอร้องออกมาจนได้กับภาพที่เขาเห็นเต็มตา คุณน้าอยากทาครีมกันแดดไหมครับ ผมอยากช่วยครับ ไม้ครุ่นคิดอยู่นาน หลังจากเหลือบไปเห็นครีมกันแดดที่วางเอาไว้ใกล้ระยะเอื้อมมือคว้า ไม่เป็นไรจ้า แดดตอนเย็นไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ไม่ได้นะครับน้า แสงแดดตอนเย็นก็มี UV ผมกลัวว่าผิวสวยๆของน้าจะเสีย เอาเป็นว่าผมช่วยทาครีมให้นะครับ ด้วยความที่หนุ่มน้อย อยากสัมผัสเรือนร่างของเพื่อนแม่ ไหมจึงรีบอาสาขึ้นมาในทันที เขาทำเสียงออดอ้อนขนาดนี้ ถ้าดาวรินจะปฏิเสธก็ดูจะใจจืดใจดำเกินไปแล้ว